ทางเจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกกับเจ้าของสินค้าว่าโอเคคุณรับซื้อคืนในวงเงินเท่านี้
อืม แล้วมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ในมูลค่าเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เคลมเขาจะส่งเรื่องกลับมาที่บริษัทสำนักงานใหญ่
ครับ
เพื่อมาสรุปค่าเสียหายทั้งหมด
อืม ครับ
จากใบอินวอย
ครับ
ใบกำกับสินค้า ที่เราบรรทุกที่ลูกค้าบรรทุกมานะครับจำนวนกี่ร้อยกิโลราคาเท่าไหร่
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาจะหัก ส่วนนั้นความเสียหายจะหักกับครับ
ไอตัวนี้แหละเสียหายส่วนแรกอะหลายคนไม่เข้าใจใช่
จะหักกับค่าเสียหายส่วนแรกนะครับซึ่งก็เรียกค่าความ
ครับ สั้นๆนิดเดียว
ครับ
บางคนก็ถาม
ครับ
โดนหักอันนี้คือค่าอะไรเนี่ยน้องค่าเสียหายส่วนแรกคืออะไรค่าดีดักคืออะไร
ครับ ครับ ครับครับ
เขาหัก เขาหักค่าอะไรพี่ดำ
ค่าเสียส่วนแรกนี่ก็คือเป็นเงื่อนไขในการรับประกันภัยว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยจะไม่รับประกันภัย มูลค่าครับของความเสียหายทั้งหมด
ครับ
เป็นข้อตกลงในกรมธรรม์ตั้งแต่ก่อนทำประกันภัยเลยว่าโอเคในการบรรทุกของสดผลไม้สดเนี่ยนะครับเขาจะคิดค่าเสียหายส่วนแรกนะครับอย่างต่ำนะครับอย่างต่ำไม่
ครับ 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 อืม มันก็มีนะ 5% 10% 20%
หนึ่งครับ ใช่ 20%ครับ
แล้วแต่กลุ่ม
แล้วแต่กลุ่มสินค้าใช่
แล้วแต่กลุ่มสินค้าที่เราขน
ใช่ครับ
ผลไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะ
20%
5% 10%
20ครับ
มีหลายแบบนะครับ
ครับ 20%เพราะฉะนั้นหลังจากมูลค่าเสียหายทั้งที่เสียหายทั้งหมดแล้วเขาจะตัดหักค่าดีดักซึ่งผู้ประกันภัยต้องรับผิดชอบส่วนแรก
ได้ ตัวนี้แหละครับ คือมันเป็นส่วนหนึ่งที่เจ้าของรถอ่ะจะต้องดูแลเอง
ครับ ครับ
ดูความเสียหายเพราะไม่งั้น
ครับ
ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆ
ครับ
500 1,000เขาก็มาเคลมหมด
ครับครับ
นะครับมันเป็น มันไม่สัมพันธ์กับการทำงานเพราะฉะนั้นในส่วนของความเสียหายส่วนแรก
ครับครับ
เป็นส่วนที่ผู้ประกันเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะต้องจ่ายไปก่อนจ่ายไปเลยอ่ะไม่ใช่จ่ายไปก่อนจ่ายไปเลยแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ทีนี้
ที่เหลือก็คุ้มครอง
ก็มารวมกับของส่วนที่บริษัทเขาจะต้องรับผิดชอบนะครับโดยเมื่อได้มูลค่าเสียหายจริงแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็หักค่า
เสียหายส่วนแรก
ที่เจ้าของสินค้าเขารับซื้อไป
แล้วก็ค่าซาก
รับซื้อไปแล้วก็มาหักกับค่าดีดักนะครับแล้วก็ทำจ่ายให้กับเจ้าของสินค้าเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบริษัททำจ่ายเนี่ยมันจะไม่เต็มมูลค่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่ผู้เอาประกันภัยจะต้องจ่ายให้กับแม่ค้า
ส่วนหนึ่งใช่ ใช่ แล้วก็
เจ้าของสินค้า
เรียกว่าก็ส่งเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรุงเทพ
ครับ
ส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ที่เป็นส่วนอนุมัตินะครับแล้วก็
ครับ
ทำการอนุมัติจ่าย
ครับ
ให้กับบางทีก็โอนค่า
ครับ
สินค้าให้กับเจ้าของสินค้านะครับก็อยู่ที่ตกลงกันว่า
เจ้าของสินค้าครับ เพราะฉะนั้น